ด้านท่านนายกรัฐมนตรีนะครับได้แสดงความเสียใจกับเหตุระเบิดที่จังหวัดตากแล้วก็สั่งเร่งเยียวยาผู้เสียชีวิตรวมไปถึงผู้บาดเจ็บนะครับพร้อมกำชับเจ้าหน้าที่ต้องคุมเข้มดูแลความปลอดภัยในช่วงงานเทศกาลนะครับ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีท่านได้โพสต์ข้อความผ่านแอปพลิเคชัน X ถึงเหตุการณ์ระเบิดในงานกาชาด Amazing แผ่นดินดอยลอยฟ้าอำเภออุ้มผางจังหวัดตากประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านโพสต์บอกว่าเหตุระเบิดที่จังหวัดตากเป็นเหตุที่มีให้ผู้เสียชีวิตเนี่ยแล้วรวมไปถึงผู้บาดเจ็บเนี่ยท่านขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บนะครับเบื้องต้นท่านได้สั่งการให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมไปถึงหน่วยความมั่นคงให้เร่งเข้าดูแลผู้เสียชีวิตนะครับดูแลญาติพี่น้องแล้วก็ดูแลผู้บาดเจ็บขอให้ตรวจสอบสาเหตุการระเบิดทุกมิติเร่งหาตัวคนร้ายแล้วก็นำเข้าสู่กระบวนการโดยเร็วที่สุดและกำชับให้เพิ่มกำลังตำรวจดูแลการจัดงานเทศกาลที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ทุกจุดทั่วประเทศเพื่อความปลอดภัยและก็ความมั่นใจของพี่น้องประชาชน ด้านกระทรวงสาธารณสุขครับได้สรุปยอดผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากเหตุระเบิดที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากจำนวน ห้าสิบหก คนด้วยกันครับผู้เสียชีวิตมีจำนวน สาม คนเสียชีวิตในพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยสองคนแล้วก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาล หนึ่ง คนในเวลาต่อมานะครับส่วนผู้ป่วยนะครับภาวะวิกฤตสีแดงมีจำนวน หก คนผู้ป่วยที่มีอาการปานกลางสีเหลืองเนี่ยจำนวน ยี่สิบสอง คนผู้ป่วยที่มีอาการไม่รุนแรงจำนวน ยี่สิบห้า คนด้วยกันผู้ที่ได้รับบาดเจ็บส่วนใหญ่เกิดจากโดนสะเก็ดระเบิดในจำนวนนี้ครับให้กลับบ้านไปแล้ว สามสิบสาม คนสำหรับการดูแลรักษาขณะนี้ครับได้ส่งต่อผู้ป่วยเข้ารับการผ่าตัดด่วนที่โรงพยาบาลแม่สอด สิบ คนแอดมิดที่โรงพยาบาลอุ้มผางอีก สิบ คนโดยมีโรงพยาบาลอุ้มผางเป็นหน่วยปฏิบัติการกำลังหลักมีโรงพยาบาลพบพระโรงพยาบาลแม่สอดเป็นหน่วยส่งต่อและสนับสนุนการปฏิบัตินอกจากนี้ยังมีทีม เอ็ม แคท นะครับได้ลงพื้นที่เพื่อเข้าไปจัดการดูแลสุขภาพจิตประเมินสุขภาพจิตของผู้ที่เกี่ยวข้องที่ได้รับผลกระทบและจะมีการประเมินคัดกรองช่วยเหลือเยียวยาจิตใจของผู้ได้รับผลกระทบต่อไปโดยเฉพาะกลุ่มญาติผู้เสียชีวิตก็ยืนยันนะครับว่ากระทรวงสาธารณสุขมีความพร้อมดูแลผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอย่างเต็มที่ครับ
ทางด้านของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมได้ประสานงานไปยังยุติธรรมจังหวัดตากสาขาแม่สอดส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือและแจ้งสิทธิ์นะคะตามพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อย่างเร่งด่วนเรียบร้อยแล้วเบื้องต้นคดีนี้ผู้เสียหายทั้งเสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บหากไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาตามกฎหมายดังนี้กรณีเสียชีวิตรายละ หนึ่งแส หนึ่งหมื่น บาทประกอบด้วย ค่าตอบแทนกรณีผู้เสียหายถึงแก่ความตายไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ค่าจัดงานศพ สองหมื่น บาท ค่าขาดอุปการะเลี้ยงดูไม่เกิน สี่หมื่น บาท ส่วนกรณีบาดเจ็บมีสิทธิ์ได้รับการเยียวยา เช่น ค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในการรักษาพยาบาลไม่เกิน สี่หมื่น บาท ค่าฟื้นฟูสมรรถภาพทางร่างกายและจิตใจไม่เกิน สองหมื่น บาท ค่าขาดประโยชน์ทำมาหาได้ตามอัตราค่าจ้างขั้นต่ำต่อวัน และค่าตอบแทนความเสียหายอื่นไม่เกิน ห้าหมื่น บาทค่ะ